สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เข้าไปเรียนกันเลย สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ การเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเป็นไง เท่ากัน คาบที่แล้วเราเรียนไปก็คือจำนวนหลักไม่เท่ากันใช่ไหม มันก็จะได้เรียงง่ายหน่อย คราวนี้มาหลักที่เท่ากันบ้าง จะเริ่มยากขึ้นละ ส่วนเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรียงจากน้อยไปมาก สำหรับวันนี้นะ เราจะเรียงจากน้อยไปมาก โจทย์มีอยู่ว่าเรียงลำดับต่อไปนี้ ก็คือมี 61,523 85,346 กับ 17,492 คราวนี้เรามาดูในรูปนะ จะได้ดูง่าย มีอยู่ 3 รูป รูปแรกมีเท่าไหร่นะ รูปแรกมีอยู่ 61,523 รูป 2 รูป 2 เท่าไหร่ รูป 2 มีอยู่ 85,346 รูป 3 รูป 3 มีอยู่ 17,492 นั่นเอง คราวนี้มาดูว่าแต่ละหลักในรูปกระจายมีอะไรบ้าง ในรูปแรก 60,000 ตัวแรกสุดเลยมีค่าอะไรเอ่ย ก็คือมี 6 แล้วก็ 0 4 ตัว กับ 1,523 นั่นเอง ตัวต่อไป 85,346 ให้เราแยกอย่างนี้นะ จะได้ดูง่าย ตัวสุดท้าย 17,492 นั่นเอง คราวนี้เรามาดูหน้าถัดไปเลย เราต้องเขียนเป็นรูปกระจายก่อนนะ เราจะได้แยกง่ายๆเลย คราวนี้มาดูวิธีแยกกัน 17,492 เป็นจำนวนอะไร จำนวนที่น้อยที่สุดเลย เราดูยังไงเอ่ย เราดูในแถวแรก หลักแรกก่อน เอามาเปรียบเทียบกันดูซิ จำนวนไหนน้อยที่สุด ก็คือ 1 ใช่ไหม เราก็เอามาเขียนเลย 17,492 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ถ้าเราแยกจากจำนวนแรกได้ละ ตัวต่อไปเราก็ไม่ต้องดู ดูตั้งแต่ตัวแรก ถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ถึงจะไปฝั่งขวานั่นเอง ตัวไหนมากที่สุด 80,000 ฉะนั้น 85,346 เป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเอง คราวนี้มาดูต่อ 61,523 เป็นจำนวนที่มากกว่าอะไร มากกว่า 10,000 นั่นเอง แต่ว่าน้อยกว่าอะไร น้อยกว่า 80,000 นะ ดูดีๆ คราวนี้โจทย์มาละ ให้เราเรียงลำดับจากน้อยที่สุดไปมากที่สุด เราจะเขียนยังไงเอ่ย น้อยที่สุดคืออะไรนะเมื่อกี้ 17,492 ใช่ไหม มากที่สุดคือ 85,346 อะไรที่อยู่ตรงกลางล่ะถ้างั้น ถูกต้อง ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือ 61,523 นั่นเอง เพราะว่าเรารู้ตัวที่น้อยที่สุด ตัวที่มากที่สุดละ และตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือมีอยู่หลักเดียว มีอยู่ตัวเดียว ใส่ไปเลย คราวนี้มาดูต่อไป เรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ มีอะไรบ้าง ตัวแรก 78,432 เราก็สามารถเขียนเป็นรูปกระจายแบบนี้ได้เลย ตัวต่อไป 40,956 ตัวต่อไป 26,185 ตัวที่ 4 94,321 นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้าย 27,698 คราวนี้เรามาดูนะ ตัวไหนที่น้อยที่สุด ให้เราดูเหมือนเดิม ก็คือดูในตัวแรกก่อน ก็คือแถวนี้ ตัวไหนน้อยที่สุด เลข 2 ใช่ไหม ถูกต้อง แต่ว่าเลข 2 มีอยู่กี่อัน มีอยู่ 2 แถว แล้วเราจะทำไงล่ะ ให้ดูตัวถัดไปก็คือฝั่งขวาใช่ไหม ให้เราดู 6,000 กับ 7,000 อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า 7,000 มากกว่าใช่ไหม แต่ว่าเราจะหาจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหม เราก็ต้องเขียนว่า 6,000 เราก็เขียนเต็มๆเลย 26,185 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นเอง แล้วอันไหนมากที่สุดล่ะ โอ้โห อันนี้ง่ายเลย เรามาดูซิ อันไหนเยอะที่สุด เห็นละก็คือ 90,000 เราก็ใส่ไปเลย เขียนเต็มๆนะ ไม่ใช่ใส่ 90,000 นะ เขียนด้านหน้านะ เลขด้านหน้าหมดเลย ก็คือ 94,321 นั่นเอง เป็นจำนวนที่มากที่สุด คราวนี้มีได้มากสุดละ มีน้อยสุดละ ตรงกลางเหลืออีก 3 อัน เราจะทำไงดี ลองมาเรียงกันดูสิ 78,432 เป็นจำนวนที่มากกว่าอะไร มากกว่า 40,000 นั่นเอง แต่ว่าน้อยกว่า 90,000 ดูตัวต่อไป 40,956 เป็นจำนวนที่มากกว่า 27,698 ถูกไหม ถูก แต่ว่าน้อยกว่า 78,432 นั่นเอง มาดูตัวถัดไป 27,698 เป็นจำนวนที่มากกว่า 26,185 นั่นเอง ดูดีๆนะ เผื่อใครจะสับสน ตัวแรกเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่2เห็นไหมจะต่างกัน 7 กับ 6 แต่ว่าก็ยังน้อยกว่า 40,000 อยู่ดี ถูกไหม ถูกต้อง คราวนี้ให้เรียงลำดับจากน้อยที่สุดไปมากที่สุด เมื่อกี้เรารู้ละ ตัวที่น้อยที่สุดคืออะไร 26,185 และตัวที่มากที่สุด ก็คือ ถูกต้อง 90,000 ก็คือเยอะที่สุดละ 94,321 นั่นเอง คราวนี้มาดูตัวที่2บ้าง ตัวที่2ก็คือ เรียงจากน้อยไปมากนะ ตัวที่2ก็คือ ดูตัวแรกก่อน 26,185 ตัวที่2เป็น 27,000 ก็คือไล่เลี่ยกันเลยใกล้ๆกัน ตัวที่3 40,956 คราวนี้ตัวที่4บ้างละ ตัวที่4จะเริ่มเยอะขึ้นละ ก็คือ 78,432 และตัวสุดท้ายที่เยอะที่สุดก็คือ 94,321 นั่นเอง ไม่ยาก เราเรียงจากน้อยไปมาก ต่อไปนะ ต่อไปเราจะเป็นแบบฝึกหัดกันละ ให้เราทำลงในสมุดเหมือนเดิม แล้วก็ให้เราเขียนโจทย์แล้วก็ตอบ อย่างข้อแรก โจทย์ถามว่า เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เรียงยังไง ให้เราไปทำมากันเองนะ ดูจากแบบฝึกหัดที่ครูสอนไปเมื่อกี้ ให้เรียงมาทุกข้อเลย ต่อไปจะเป็นการบ้านนั่นเอง ให้เราทำลงในหนังสืออะไร หนังสือแบบฝึกหัดหน้า 13 หน้า 13 นะ หนังสือแบบฝึกหัดนะ ให้ทำแค่ข้อ1ใหญ่ก่อน สำหรับวันนี้ให้ทำแค่ข้อ1ใหญ่ก่อนนะ โอเค ถ้าใครทำเสร็จแล้วให้ส่งครูในกลุ่มไลน์ด้วย ส่งมาให้ครูนะ สำหรับวันนี้เราเรียนกันแค่นี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย